กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเกม Genshin Impact ซึ่งคลิปในวันนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับกล่อง Luxury ที่ถูกซ่อนไว้ในเหมือง Chasm ใต้ดินตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ตรงส่วนกลางตรงนี้เลยนะครับผมจะอยู่บนเสาซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะพลาดกล่องตรงนี้ไปนะเพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเพิ่งมาเห็นเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่ากล่องมันอยู่ตรงไหนนะก็ให้เราวาร์ปมาตรงนี้ตามผมได้เลยนะครับผม ใช่ไหมฮะแล้วก็พอวาร์ปมาก็วิ่งวิ่งไปเลยนะฮะแค่ตรงนี้ก็พอฮะ แล้วเราก็มายืนนะจุดๆตรงนี้เลยนะครับผมจะเห็นว่าถ้าเรามองก้มลงไปตรงเสาเนี่ย นี่ฮะ คือมันเนียนมากเลยนะเนื่องจากสีของเสาเนี่ยมันมีสีทองทองเหมือนกันนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเกิดไม่สังเกตเนี่ยผมรับรองเลยว่าไม่น่ามีใครมองเห็นหลายๆคนเลยนะเพราะว่าเห็นมีคนโพสต์ในกลุ่มด้วยนะครับว่ากล่องตรงนี้นี่บางคนก็แบบพลาดกันเยอะมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่าพลาดไปก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดของมันตกลงไปแล้วหล่นลงไปตรงดันเจี้ยนกิจกรรมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าของมันจะถูกบั๊กเข้าไปในตัวเราทันทีเลยฮะก็เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยดีกว่าครับผม จะได้สิบ Primogem นะครับผมโอ้ไม่มีของหล่นด้วยนะฮะอันนี้เพราะว่าของมันเข้าตัวเรานะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆมาให้ผู้ชมได้รับรู้กันว่ามีกล่องตรงนี้ก็พอครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ